สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ถือกระแปงคือนะจ๊ะเนาะไอสิพาพี่น้องไปเก็บหญ้าเอ็นยืดจ้ะไอออนซอนนะเพราะว่าอีก2-3มื้อเพิ่นก็สิมาตัดหญ้าแล้วไอก็เลยคิดว่าไอจะไปตากแห้งอะนะแล้วก็เมื่อให้ผู้เฒ่าบ้านนอกเขาไปต้มกินเนาะจ๊ะเนาะเพราะว่าสรรพคุณมันหลายนะจ๊ะเนาะโอเคมาสวนไอเลยจ้ะ ไอออนซอนจ้ะ ดึงเอาเลยเนาะ ยามแรงๆนี่ทากก็สิหลาย ไอสิเอาไปตากแดดเดี๋ยวจะไปแยกทีหลังโตะใส่คุ ไปเฮ็ดให้พ่อแม่แบบเฮ็ดซ่านะพี่น้องไอออนซอนมันงาม อันนี้เป็นตัวผู้ด้วยจ้ะ ดึงเอาเลย เพนทีนบอกอีหยังสักอย่างเดี๋ยวภาษาอังกฤษ แล้วไอสิไปแยกทีหลังเนาะดึงเอาก่อน งามมันนะมันงามอีดีไอออนซอน นี่แต่ คือเอาแก่เอาอ่อนก็ได้เนาะเพราะว่าไปตากแห้ง เอาไปเฮ็ดมาร์กหน้าก็ได้ด้วยจ้ะ มา บางนึงมันจะแบบ งามแห้งอะ ผมก็ได้ ให้พ่อใหญ่บอกเธอ มาเฮ็ดเป็นมือกล้องให้ฉันแน่ฉันจะเก็บผักอันนี้ไปเฮ็ดซาให้ผู้เฒ่าบ้านนอกเขาเนาะเอาไปต้มพี่น้องสรรพคุณมันหลายนะ เพราะว่าผู้เฒ่าบ้านนอกเขาเพิ่นก็ อยู่กับยา แบบนี้แต่ต้มนั่นต้มนี่กินไอ้ก็เลยคิดว่าอาเซียไป ตากแห้งนะ ใส่คุเลยมันนี้นะ เพราะว่าถ้าสมมติไอ้บ่เก็บเพิ่นก็สิมาตัดเด้อจ้ะเด้อ ที่ว่าไอ้แบบเอาพลึกพล่ำแท้เพราะว่าแล้วเนาะ <laughs> มีแต่งามๆอ่ะ ดึงเอาเลย ถุงมือพ่อใหญ่เลยถุงมือไซส์ของไอ้หมดแล้วจ้ะ โอ้ so beautiful <laughs> มือกล้อง ตัวนี้ก็กินได้ด้วยจ้ะ cover ส้ม ยอดอ่อนๆนี้ เอาไปกินกับส้มตำแซ่บด้วยจ้ะเด้อ ยอดอ่อนๆมันนะ หรือไปเฮ็ดกุ้ยช่ายก็ได้เด้อจ้ะหั่นน้อยๆเฮ็ดกุ้ยช่ายแซ่บเสยที่ไอเฮ็ดเท่านั้นนะคือกุ้ยช่ายแซ่บเสยจ้ะ สาวน้อย อันนี้เป็นดอกของมันเลยจ้ะแล้วมันก็สีบาดเป็นดำๆ มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดเมนูให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อเพราะว่ามันบ่แม่นอะไรบ่ได้เก็บกินเนาะ เก็บตากแดด เทื่อละ10 ดอก10ใบ หญ้าเอ็นยืด จะแม่นงามคัก ฝนตกจ้ะ ตรงอายอยู่ในฝนตก ก็เลยงามไปหมด โอ้ทับจนเจ้าของอันนี้นะ เจ้าของที่นี่เนาะ ตัดแล้วตัดอีกจ้ะ แต่ก่อนนี้2 อาทิตย์ตัดเทื่อหนึ่ง เดี๋ยวนี้อาทิตย์ละเทื่อมาตัดเนาะ ผักหูแมวยังบ่ได้เก็บให้เพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นขอมาเนาะ ใจเย็น <laughs> ลืม เดี๋ยวได้ออกไปข้างนอกนี่แฮ่ง <laughs> ลืมเลยบัดนี้ คลิปบางวิดีโอไอบ่ได้ลงกับมือที่ไอหาเนาะ เพราะว่ามันดาวน์โหลดช้า ยืนงงในดงเอ็นยืด
If you're on sun, you have over there.
โอเคให้ดูป้าบอกตรงคนมีแดด ภาพมันจังได้สวย โปรดิวเซอร์ได้นี่เด้อนี่ค่ะตกน้อยๆอุ๊บอาจสิไปแยกทีหลังเนาะติดมากับผักที่กินได้จ้ะ ที่แม่มันงามพี่น้องหญ้าโอ้ยเบิ่งโอ้ <laughs> โอ้ผักตัวใหญ่ยากโอ้ผักตัวผู้มันก็งามเด้ตัวเมียบ่ค่อยมีจ้ะ ระวัง นี่คือดอกของมันเนาะพี่น้อง เกิดง่ายขนาดเลยนี่ ดึงไปนี่ เอาไปถิ่มในสวนขยายพันธุ์ไว้จ้ะ ไอ้ดึงถิ่มจักเทื่อมันก็เกิด บ่ได้ปลูกยากซ้ำ ต้องถ่ายแก่กว่านี้ ไอ้สิเก็บนี่เนาะ ไอ้คิดว่านี่คือดอกของมันจ้ะ นี่ นี่เมล็ดของมันจากนี่แหละ ไปปลูกเนาะพี่น้อง มีตัวเมียได้นี่ ป้อมๆ ดอกมันก็ไปเฮ็ดชาได้เด้อจ้ะเด้อ ดอกมันก็ไปทำชาได้นะคะ นี่ค่ะ ดึงเอาไปโลด เทื่อละหลายๆ เมือบ้านเฮา ต้มกิน โอ้ ทาก ตกใจ เวลาไปหาเห็ดก็ตกใจแต่ทาก เก็บผักก็ตกใจแต่ทาก นี่เต็ม โอ้ อุ้ย หนามปัก <laughs> อุ้ย
เออ
หนามปักอายพี่น้อง หนามของอาร์ติโชก นี่อ่อนๆ แบบนี้เนาะ อ่อนๆ แบบนี้แบบว่า อายสิบอกว่า เอาไปกินกับส้มตำได้จ้ะ หญ้าเอ็นยืดเนาะ ออกตาม อันนี้เต็มอยู่ เต็มคู่ อันนี้ก็เป็นดอกของมัน เก็บไปซาเนาะ เดี๋ยวอายสิพาพี่น้องมาเบิ่งนี่ อันนี้พี่น้องเบิ่ง อันนี้เป็นคาเวอร์ คาเวอร์ นี่ดอกมันก็ไปเฮ็ดชาได้เด้อนี่ คาเวอร์นี่มี 300 ชนิดพุ้น หลายแฮงจ้ะ เต็มอยู่ จักสิเอาจังได๋ หลายแฮงนี่ อันนี้เป็น ไอ้เห็นคือกกกระถิน นี่ ที่เป็นผักตระกูลถั่ว เพิ่นเอิ้นกระถินหรือหยังสักอย่างนี่แหละจ้ะ แต่ว่าทางอ้ายมันเกิดบ่หลายส่ำนี้หนึ่งเด้อ นี่จ้ะ นี่เนาะ แค่นี้หนึ่ง อ้ายก็เลยบ่เก็บ มันเกิดบ่หลาย เดี๋ยวอ้ายจะ ส่วนตัวนี้เด้อ ส่วนผักตัวนี้ เดี๋ยวอ้ายถ่าให้มันออกดอกก่อนจ้ะ อ้ายบ่รู้ว่าเป็นฮาเล่ ฮาเล่เลสทูธหรือบ่เนาะ ถ้ามันเป็นสีเหลืองๆ อ้ายจั่งฮู้เนาะ ตอนนี้อ้ายบ่รู้เนาะค่ะเนาะ นี่คือพวกกระถิน กระถินฝรั่งหมดเลยนี่ กระถินฝรั่งเนาะ ชื่อภาษาอังกฤษจำบ่ได้จ้ะนี่ งามๆเลย cover เอาไปเฮ็ดซ่า มีหลายดอกด้วยจ้ะ มีหลายสีไหมว่าเป็น <laughs> วันไหนจะถึง พ่อใหญ่บอกว่าคิดถึงสวีเดนแล้ว เนาะป่ะเนาะ สวีเดนเนาะ <laughs> เฮ็ดสวีเดนจากบ่ได้สิออก พากันไปแล้วบ่ ถ้าสมมติบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงนะพี่น้อง มานี่เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่ง อย่างนะ อ๋อแครอทป่า แครอทป่าเนาะ อันนี้คือแครอทป่าเด้อพี่น้อง เวลามันใหญ่มานี่คือ hemlock มากเลย ไอซิบอกว่าถ้าบ่คุ้นเคยนี่อย่าเก็บเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าถ้ามันใหญ่มาแบบนี้นะ มันแบบ เพราะว่ามันเป็นชนิดเดียวกันพี่น้อง มันแตกต่างแค่ใบแล้วก็ขนนิดหน่อย ดอกมานี่ก็เป็นแบบ hemlock เลยพี่น้อง มันค่อนข้างที่จะ แยกกันยากนะจ๊ะเนาะ ต้องเก็บอันที่แบบว่า ยังน้อยๆอยู่เนาะ เดี๋ยวไอซิโซยเบิ่งนะจ๊ะ โชว์ได้เนี่ยแฮแฮแฮ นี่คือแครอทเนาะ อีกจักหน่อยมันก็สิมีดอกออกมาเนาะ แครอทป่า แครอทเนาะ มันกำลังสิใหญ่จ้ะ นี่คือมันกำลังจะใหญ่เนาะ เดี๋ยวไอสิให้เบิ่งเด้อ สิถอนให้เบิ่งเนาะ โอ้ย มันหลุดออก นี่คือแครอทที่แบบว่ายังกินได้ยังบ่แก่เนาะ ถ้าว่ามันแตกกิ่งก้านมาแล้วก็บ่ได้แซ่บจ้ะ นี่คือแครอทจ้ะ นี่ ถอนออกมามันสิเป็นแบบนี้พี่น้อง เป็นขนเลยที่แตกต่างกัน hemlock hemlock สิบ่มีขน แต่ถ้าแตกกิ่งก้านใบออกมานี่แยกบ่ออกเลยพี่น้อง ฉะนั้นถ้าพี่น้องบ่แน่ใจแครอทป่านี่ ค่อนข้างที่จะอันตรายนะจ๊ะเนาะสำหรับมื้อนี้ KPP CHANNEL ก็ได้หญ้าเอ็นยืดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็อีนะ <laughs> เจอกันคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ซอนว่าสิพอ ก็จักหน่อย ไปแล้วพอ ชีวิตตายายจ้ะ นี่ บ๊ายบาย อันนี้ก็เป็นแดนดีไลออนนะคะ ไอสิเก็บไว้ตรงนี้ก่อน Tomorrow I will clean it. It's late now. สายมันค่ำแล้วเนาะ ไอสิเก็บไว้โอ้ย In my little house. I sleep here tonight. <laughs> โทษเกือบบูด <laughs> ยิ้มแหละคุณยาย นี่ก็คือพี่น้องมา I will show my little house here. พี่น้องเบิ่งห้องเฮือนอายจ้ะ <laughs> My house here. จะก็เป็นบายเนี่ยเห็นผักป่าแล้วก็มีความสุขที่ได้เก็บ แต่มืดยังแยกจ้ะ เดี๋ยวมืดแล้วจังแยก เพราะว่าสิมืดแล้วนะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยจ้ะ บ๊ายบาย